ติดตามบ้านหลัง 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำครับ ราคาเหมารวม 650,000 บาท เพราะว่าหลายๆคนเวลาอัพคลิปลงไปปุ๊บราคาเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่บางครั้งฟังไม่จบแล้วก็แบบถามแต่ราคาผมก็เลยอ่ะจัดเลยครับนี่ครับบ้านหลังนี้ครับ3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำนะครับราคารวมเหมาเป็นเหมาก็หมายถึงวัสดุอุปกรณ์ค่าช่างนะครับ650,000 บาท บางคนก็ถามอีกเป็นรวมค่าช่างด้วยหรือเปล่าคำว่าเหมาคือเหมาทั้งหมดเลยนะครับพร้อมอยู่เจ้าของบ้านคือไม่ต้องทำอะไรอ่ะคือแบบพร้อมอยู่อย่างเดียวขึ้นบ้านใหม่แค่นั้นเองนะครับตามประมาณนี้ครับวันนี้เราจะมาดูติดตามในเรื่องของงานฉาบครับ ดูด้านหน้าครับด้านหน้ากว้าง 8 เมตรนะครับด้านหน้ากว้าง 8 เมตร บริเวณมุกที่ยื่นออกมาด้านหน้าเห็นไหมครับตรงนี้คือ2.50 เมตรนะครับเชิงชายด้านบนมีคนสงสัยถามว่าเป็นสีไม่สวยจังผมอธิบายแล้วนะครับมันยังไม่ใช่สีมันเป็นเพียงแค่เชิงชายที่เป็นสีขาวธรรมดาเฉยๆเพื่อที่จะ รองรับในเรื่องของการเก็บงานแล้วก็มีการทาสีอีกและบางคนก็ถามว่าแผ่นเรียบด้านบนไม่มีช่องนั่นไงครับช่องเล็กๆอันนั้นคือช่องลมเพื่อที่จะระบายความร้อนออกไป
มีทุกมุม
มีครับคือถ้าเกิดว่ามันเยอะเกินไปมันอาจจะดูไม่สวยมันแต่มันก็แล้วแต่เจ้าของบ้านครับอันนั้นคือช่องระบายอากาศเราเรียกว่าช่องลมเวลาที่ แผ่นสังกะสีนะครับเป็นแผ่นเมทัลชีตนะครับเวลามันโดนความร้อนปุ๊บมันก็จะเกิดการระบายความร้อนออกมาตามช่องลมที่เรามองเห็นนะครับส่วนข้างบนนะครับตรงนั้นนะครับ เป็นอะไรนะครับ
มุกกันศาสตร์
เป็นมุกกันศาสตร์แล้วไอ้บนบริเวณมุกกันศาสตร์เขาใส่อะไรลงไปครับ
แผ่นสมาร์ทบอร์ดครับ
แผ่นสมาร์ทบอร์ดสมาร์ทบอร์ดมันกันฝนได้ไหมครับ
ได้ครับ
กันฝนได้อันนี้เป็นช่างอันนี้ถามช่างนะครับติดต่ออะไรยังไงก็ ช่างชูนะครับวันนี้รับเหมานะครับเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างนะครับทีมงานนี้สร้างวันนี้วันที่23นะครับ สร้างมาแล้ว23วันนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1บ้านหลังนี้จะยกเสาเอกวันที่2แล้วมีการขึ้นบ้านใหม่อะไรเพียบพร้อมเป็นขนบธรรมเนียมเล็กๆง่ายๆครับนี่ครับ23วันผ่านไปแต่ว่ารับหลายงานครับก็เลยล่าช้าไปนิดนึงล่าช้าไปประมาณสัก1สัปดาห์เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างหลายๆคนก็สงสัยถามว่ามันต่ำไปมันเตี้ยไปนะครับเนี่ยครับด้านข้างเห็นไหมครับแป๊บเดียวฉาบห้องอะไรค่อนข้างจะโอเคแล้ว อธิบายกันอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณเชิงชายที่เห็น สีที่จะใช้นี่จะเป็นสีเมล็ดมะขามเหมือนกับด้านนี้ นี่ฝั่งด้านนี้ครับ
แล้วแต่ลูกค้าเลือกอาจารย์บอกเขาไปเลยว่า
แล้วแต่ลูกค้าเลือกนั่นแหละว่าต้องการแบบไหนแต่ว่า
เขาชอบสีอะไร
หลังนี้คือเขาต้องการเหมือนพี่ชายบ้านพี่ชายจะเป็นแบบนี้นะครับถ้าบ้านหลังนี้จะใช้เป็นสีสำเร็จ เห็นไหมครับสีสำเร็จก็หมายถึงสีมันเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบนี้แต่เรามองเห็นว่าจะมีรูน็อตรูอะไรอยู่แล้วก็จะมีรอยที่เรียกว่ามันเป็นรอยเชื่อมระหว่างแผ่นต่อแผ่นมันยังคงเป็นรอยที่มองเห็นนะครับ ช่างที่มาทำบ้านหลังนี้ก็เลยเอาสีขาว ถามว่าสีขาวทำไมต้องเป็นสีขาวเพื่อที่จะ
รองรับสีอื่น
เรา ให้มันโป้รอยน็อตแล้วก็โป้รอยต่อพอโป้เสร็จปุ๊บที่เป็นสีขาวเวลาทาสีมันก็จะออกมาเนียนกิ๊กไม่ค่อยที่จะมีรอยต่อนั่นคือเหตุผลนะครับ ด้านบนครับเป็นไปตามที่เห็นนะครับหลังคานะครับ เป็นประมาณนี้ครับ3ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวนะครับจากด้านหน้าถึงด้านหลังนะครับถ้าไม่รวมระเบียงด้านหน้า ล็อกละ3เมตรเป็น9เมตรครับพื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ประมาณ82ตารางเมตรโดยประมาณนะครับถ้าจะให้ดีในการที่จะสร้างบ้านหลังนี้ก็130ตารางเมตรในการที่จะมีโรงจอดรถแล้วก็บริเวณด้านข้างด้านหลังนะครับสามารถที่จะลดแบบได้ตามความเหมาะสมอย่างเช่น ที่ท่าตูมเขาต้องการแบบไหนนะครับหลังจากที่ดูไปแล้วมีคนต้องการแบบ
หน้ากว้างหลัง10 ครึ่ง
หน้ากว้างหลัง10ขึ้นก็แสดงว่าทรงนี้เลย
สองนี้แต่ขยาย
แต่ขอแบบกว้างขยายใหญ่ขึ้น
ครับผม
ถ้าเกิดว่ากว้างขยายใหญ่ขึ้นนี่ราคาจะเป็นยังไงครับ
คิดไปตามตารางเมตรนะครับ
คิดไปตามตารางเมตร
ครับผม
อันนี้คือยังไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะแบบใหญ่กว้างยาวขนาดไหนก็สามารถที่จะมาคุยกับผู้รับเหมาได้นะครับทีนี้บางคนก็สงสัยหลายๆคนถามว่านะครับมันเตี้ยไปมันเตี้ยไปเดี๋ยวให้ผู้รับเหมาพาเดินไปดูครับพี่ชูพาไปดูนะครับ เดี๋ยวช่างชูจะพาไปดูว่าสาเหตุที่มันเตี้ยจริงๆแล้วมันไม่ได้ต่ำหรอกนะครับเพียงแต่ว่าเขาถมดินให้สูงขึ้นเวลาที่ สั่งรถถมดินมาเขาสั่งมาเยอะเกินจริงๆมันไม่ควรที่จะสูงขนาดนี้แต่ด้วยเหตุผลที่ว่าเขาเอาดินมาเยอะเห็นไหมครับเนี่ยจริงๆดินมันจะเป็นแบบมันถมเกินนะพูดง่ายๆฮะ
ต้องเอาออกครับ
เป็นแบบนี้ต้องเอาออกเขาออกประมาณกี่เซนครับ
30 เซนครับ
เอาออกประมาณ30เซน
ครับ
นั่นนะครับเอาคือบริเวณนี้ใช่ไหมครับในขุด
คือจากนี้ไปครับ30
ประมาณเข่าอ่ะ
เซนครับเป็นคานโชว์คานครับ คานมีคาน2ชั้นครับชั้น1กับชั้น 2คาน2 ชั้น
เป็นคาน2ชั้น เขา ถมเกินนะครับพูดง่ายๆคือเขาถมเยอะเกินนะครับมันจะต้อง
มีคาน2 ชั้นครับ
เอาดินออกไปดินนี้ก็จะต้องไปอยู่ด้านหลังบริเวณฝั่งด้านนู้น นะครับเอาเป็นอันว่าเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันจะเป็นในรูปแบบไหนอย่างไรนะครับ <coughs> เป็นประมาณนี้ฮะ อันนี้คือบริเวณด้านซ้ายที่ มีการฉาบเสร็จเรียบร้อยนะครับคิดว่าสิ้นเดือนนี้น่าจะเห็นเป็นรูปเป็นร่างเพราะว่าบ้านหลังนี้ค่อนข้างที่จะไปได้เร็ว นะครับในขณะที่เราดูอยู่นี้เจ้าของบ้านอาจจะนั่งดูอยู่ที่ทำงานก็ได้นะครับเพราะว่าเจ้าของบ้านหลังนี้ที่จะอยู่ชลบุรีนะฮะ แล้วบ้านหลังนี้ก็อยู่ข้างบ้านผมนะครับผมก็เลยได้มาอัปเดตทุกๆวันนะครับ ฉาบวันนี้จะพยายามฉาบให้เสร็จเห็นช่างว่าอย่างนั้นนะครับ
ภายนอก สาไม่ใช่ภายนอกครับภายนอก
ฉาบภายนอกเสร็จก่อนการที่เป็นงานปูนมันอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อที่จะให้ปูนแข็งก่อนแล้วก็หลายๆอย่างครับผมก็ไม่ค่อยมีความรู้อะไรเรื่องของช่างเท่าไหร่
ประมาณนี้
ถามช่างก็คือ
ข้างล่างก็เด็กเจ้าอีกเยอะ
ต้องการให้มันนานขึ้นทีนี้นะครับด้านล่าง นะครับก่อนที่จะมีการฉาบบริเวณคานเขาจะมีการทุบออกแบบนี้
สกัด
นะครับสกัดออกเพื่อที่จะให้มันเป็นยังไงครับทำไมต้องทำอย่างนี้ครับ
เพื่อให้ปูนมันจับกับเกาะตัวครับ
เพื่อให้ปูนมันจับเกาะตัวกันนะครับประมาณนี้สรุปแล้วคือ ดินจะไม่ได้สูงขนาดนี้ครับจะมีการเอาดินออก
แค่นี้ครับผม แค่นี้ครับ
ฉาบลงไปใช่ไหมครับ
อันนี้สูงไปด้านออก
ดินนี่จะดันออก
คานมีคานสองชั้นอันนี้ชั้นหนึ่งนี่ชั้นสอง
ประมาณนั้นนะฮะ ฝั่งด้านนี้ก็เช่นเดียวกันครับจะมีการสกัดเพื่อที่จะฉาบปูนให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะครับนี่ครับ
เพราะเราเทคาน40ไงอาจารย์คานมันใหญ่อยู่แล้ว
ใช่ครับ
เราไม่ได้ก่อแล้วคานนี้มันเราโชว์สามารถโชว์คานได้ว่าเราทำคานหนาขนาดนี้นะบ้าน ไม่ต้องกลัวแล้วว่าจะทรุด เพราะบ้านชั้นเดียวทำคาน40นี่ถือว่า
อันนี้คือบริเวณด้านหลังนะครับ
เก๊ก โมเนซัน
เนี่ยด้านหลังก็ คืบหน้าไปประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับพี่พืช
ตอนนี้ถ้าน่าคร่าวๆน่าจะ 50% นะครับ
50% แล้วนะครับ23 วันครับ 50% แล้วบ้านหลังนี้จะใช้ระยะเวลาในการสร้างนานเท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณที่ผมวางแผนไว้ก็น่าจะประมาณ
ตามสัญญา
เมษาน่าจะเสร็จไปปลายเมษาครับ ประมาณ20 วันครับ
ก็แสดงว่า2 เดือนเท่านั้นในการที่จะสร้างบ้านหลังหนึ่งแต่ว่าตามสัญญานี้สัญญาไว้3
ครับ2 เดือน 2 เดือน
เดือนเผื่อไว้
คุยกันไว้3 เดือนเผื่อไว้
เผื่อไว้ถ้าในกรณีที่มีปัญหาอะไรเงี้ยนะ
เฉยๆครับต้องเสร็จก่อนอยู่แล้ว
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็
เสร็จก่อนครับ
2 เดือน2 เดือนน่าจะเสร็จเข้าอยู่ได้ใช่ไหมครับนะประมาณนี้ เดี๋ยวเราเดินดูรอบๆนะครับ ทีมงานนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ไปหลายที่แล้วก็รู้งานนะครับมันก็เลยค่อนข้างที่จะแบบทำให้บ้านไปได้เร็วนะครับนี่ครับแค่20 วันเท่านั้นตามที่เห็น ระยะเวลาในการ ทำสัญญาก็อยู่ที่3 เดือนแต่เวลาเสร็จจริงๆก็อยู่ที่ประมาณ2 เดือน นะครับตามที่เห็นเลยนะครับฉาบแล้วเรียบร้อยแล้วก็จะเหลือในเรื่องของ กั้นห้องข้างในภายในเดี๋ยว
ทำกี่วัน
จะพาเดินไปดูข้างในครับวันนี้พามาดูข้างนอกก่อนว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ
เดี๋ยวรวดลุงก็ไม่เอาแล้วค่าแรง
อันเนี้ย
ค่าแรงก็ไม่ต้องเอาแล้วลุง
ด้านนี้ฮะ
ไปขุดมันก่อน
เออ
วันหนึ่งอีก ไปขุดมันให้มันเสร็จก่อน
เจรจากับคนขนปูนขนทรายอยู่นะครับสำหรับช่างผู้รับเหมาก็จะจ้างคนงานที่แถวบ้านด้วยครับอันนี้คือบริเวณด้านข้างก็จะเหลือฉาบเพียงแค่หน้าเดียวเสร็จสำหรับภายนอกนะครับบริเวณตรงนี้จะเป็นห้องน้ำ2
อีก
ห้องน้ำเอาเดี๋ยวจะพาทุกคนได้ ไปดูข้างในกันนะครับว่าเป็นยังไง ข้างในจริงๆก็เหมือนเดิมครับเหมือนกับคลิปที่ผ่านมานะครับเพราะว่า ตอนนี้คือจะเน้นในเรื่องของ งานฉาบอยู่นะครับมันก็เลยไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร ภายในครับเหมือนเดิมนะฮะนี่เลย ไม่มีอะไร ครับ ข้างบนก็จะเป็นโครงสร้างหลังคาเหล็กเป็นเหล็กกันวาไนท์ครับแล้วก็จะเป็น หลังคานี่จะเป็นแบบสังกะสีที่เรียกว่าหลังคาเหล็กนะครับเป็นท่านชีตแล้วแต่เราจะเลือกสีว่าเราจะต้องการสีไหนแล้วก็คุยกับช่างก่อนที่จะมีการ ทำบ้านนะครับว่าจะต้องการความหนาเท่าไหร่ยังไงซึ่งงบประมาณที่ใช้มันก็ต้องเปลี่ยนไปด้วยตามวัสดุที่เราต้องการนะครับข้างบนครับข้างบนเดี๋ยวจะมีการตีฝ้าพอตีฝ้าเสร็จแล้วอาจจะมีการในเรื่องของ บุฉนวนกันความร้อนนะครับห้องแต่ละห้องคือ3 คูณ 3 เมตรครับ ห้องหนึ่งนะครับห้องที่1อันนี้คือยังไม่เรียบร้อยนะครับห้องที่ 1 ห้องที่ 2
อย่างนี้จะพาไปเลี้ยงอะไรมันมา10,000
ห้องที่2นะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ห้องที่3ห้องที่3ก็ เกือบจะเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กั้นห้องอะไรเสร็จละก็จะเหลือเพียงแค่ฉาบนะครับ ภายในห้องก็จะเป็นประมาณนี้ครับ3 คูณ 3 เมตร ก็ถือว่าพอดีพอดีนะครับ <coughs> ถามว่าเล็กไหมก็เล็กไปนิดนึงนะครับควรที่จะเป็นสัก3 คูณ 4 เมตรน่าจะกำลังพอดีความคิดผมนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับเจ้าของบ้านว่าต้องการในรูปแบบไหน สุขใจแล้วก็พอใจก็อยู่ที่เจ้าของบ้านทั้งหมดนะครับวันนี้เรามาดูเป็นแบบอย่างในการที่จะให้ตัดสินใจว่าเราควรที่จะทำแบบไหนอย่างไร นะครับเหลือระบบไฟตอนนี้ช่างจะฉาบเสร็จแล้วถัดจากนั้นก็จะเดินระบบไฟแล้วก็ฉาบที่เหลือให้เสร็จนะครับเป็นประมาณนี้ครับ ดูรายละเอียดของงานก่อนนะครับก่อนที่จะเสร็จสิ้นนะครับ <coughs> 3ห้องนอนถัดจากนั้นเดินมาด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวครับ มีห้องครัวก็จะเป็นทำซิงค์ทำอะไรเป็นรูปตัว L ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราก็รอดูว่าเป็นยังไง นะครับด้านบน เป็นแบบนี้ครับ แล้วด้านหลังก็จะมีประตูทะลุออกไปนะครับเป็นประตูที่เรามองเห็นเมื่อกี้ด้านหลังนะครับด้านนี้นะครับ ทะลุออกไปส่วนประตูจะเลือกเอาแล้วกันว่าจะอยู่ด้านนี้ จะอยู่ด้านนี้หรือจะอยู่ตรงนี้หรือจะอยู่ตรงไหนอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของบ้านจะคุยกับผู้รับเหมาได้อย่างไรและสุดท้ายตรงนี้ครับห้องน้ำคือแยกกันนะครับว่าเป็นห้องสุขากับห้องอาบน้ำนะครับหรือจะเป็นห้องใหญ่รวมก็ได้หรือห้องนอนห้องนั้นจะทำเป็นห้องน้ำในตัวก็ได้แล้วก็จะมีห้องน้ำอีกห้องหนึ่งก็แล้วแต่ว่าเราจะคุยกับ ผู้รับเหมาอย่างไรนะครับก็พามาติดตามครับผมเดี๋ยวจะพามาดูเรื่อยๆจนกว่าบ้านหลังนี้จะเสร็จนะครับกับบ้าน สไตล์โมเดิร์น3ห้องนอน 2ห้องน้ำ1ห้องครัวเดี๋ยวเราจะมาดูด้านหน้านะครับพร้อมสรุปงานสนใจไงก็ โทร <coughs> เข้าไปสอบถามแล้วก็ ผมให้เบอร์รายละเอียดไว้อยู่ด้านล่างวิดีโอนะครับบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับตอนนี้ก็ มีหลายๆคนแวะเข้ามาเยี่ยมเยียนดูอยู่นะครับในเรื่องของคนที่จะตัดสินใจสร้างบ้านนะครับสนใจไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามช่างดูถึงรายละเอียดอะไรหลายๆอย่างได้ครับผม สวัสดีเช้านี้ทุกคนครับสวัสดีครับ